เงินบาทเคลื่อนไหวอ่อนค่ามากที่สุดทะลุ สามสิบหก บาทต่อดอลลาร์ ซึ่งเป็นค่าที่อ่อนมากที่สุดในรอบ หก ปี โดยสำหรับการอ่อนค่าอย่างรวดเร็วจนแตะระดับ สามสิบหก บาทต่อดอลลาร์นั้น สาเหตุหลักมาจากการแข็งค่าของเงินดอลลาร์ จากความต้องการสินทรัพย์ปลอดภัย รวมถึงการอ่อนค่าลงอย่างหนักของสกุลเงินทางฝั่งยุโรป รวมถึงความกังวลแนวโน้มเศรษฐกิจหลักเสี่ยงถดถอย ทั้งนี้จุดกลับตัวของเงินดอลลาร์อาจจะเกิดขึ้นในช่วงการประชุมของเฟดปลายเดือนกรกฎาคมนี้ ซึ่งเฟดไม่ได้ส่งสัญญาณพร้อมเร่งขึ้นดอกเบี้ยอย่างรุนแรง แต่ความเสี่ยงเงินบาทอ่อนค่าทะลุอยู่ที่ สามสิบหก บาทต่อดอลลาร์นั้นยังคงมีอยู่ รวมทั้งหากทางการจีนกลับมาใช้มาตรการล็อกดาวน์อีกครั้ง จากกรณีที่มีการรายงานยอดผู้ติดเชื้อในจีนที่เพิ่มสูงขึ้น ก็อาจยิ่งกดดันค่าเงินบาทเพิ่มขึ้น ทั้งนี้ตลาดการเงินโลกกำลังผันผวนอย่างหนัก และอยู่ในสภาวะปิดรับความเสี่ยงมากขึ้น ทั้งสหรัฐอเมริกาและยุโรปอาจจะมีการชะลอตัวอย่างหนักจนเข้าสู่สภาวะถดถอย